เมื่อเร็วๆนี้ ณัฐ ยนตรรักษ์ นักเปียโนและผู้ประพันธ์เพลงชั้นครู จัดงานแถลงข่าวกับภารกิจทางดนตรีครั้งสำคัญ คอนเสิร์ตสยามโซนาต้า 2025 จากประเทศไทยสู่เวทียุโรป 4 ประเทศ นำผลงานที่หลอมรวมทำนองพื้นบ้านไทยกับดนตรีร่วมสมัยเพื่อยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ไทยมาร่วมภาคภูมิใจไปพร้อมๆกัน
วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับผมมาก เราจะมาเล่าถึงภารกิจที่เราจะไปแสดงที่ยุโรป การแสดงที่ยุโรปครั้งนี้เนี่ยเพลงสยามโซนาต้าจะเป็นเพลงบทที่สำคัญ เพลงนี้มีความสำคัญอย่างไร ผมประพันธ์เพลงนี้เมื่อ 23 ปีที่แล้ว ในวโรกาส 75 พรรษาของพ่อหลวงร.9 แสดงมาแล้ว 102 รอบ 16 ประเทศ การแสดงแต่ละครั้งได้รับการตอบรับอย่างดีมากกระทั่งครั้งนี้เราจะแสดงเนี่ยก็จะมีความใหม่สดเสมอเลย เพราะว่าดนตรีสยามโซนาต้าเนี่ยนำมาจากดนตรีพื้นบ้านของประเทศไทย 4 ภาค แต่ละภาคนั้นมีอัตลักษณ์แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง มีจิตวิญญาณของแต่ละภาคชัดเจนว่าแสดงถึงคนไทยในหลายรูปแบบ ซึ่งมี 4 บท 4 กระบวนด้วยกันพอดีเลย ตรงกับดนตรีคลาสสิกตะวันตก ท่อนที่ 1 เป็นภาคกลาง ท่อนที่ 2 ภาคอีสาน ท่อนที่ 3 ภาคเหนือที่ 4 จะเป็นภาคใต้ ภารกิจของเราครั้งนี้ เราต้องการที่จะไปนำชาวต่างชาติให้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นเพราะในกลุ่มคนที่มีศักยภาพที่จะมาใช้เวลาใช้เงินในประเทศของเรา นั้นเราถึงไปด้วย mission Team Thailand ซึ่งเรามีผู้สนับสนุนที่สำคัญมากททท.แล้วก็การบินไทยได้เบฟซึ่งได้เป็นผู้สนับสนุนงานของผมมาตลอดนะครับ เราต้องการที่จะให้ผู้ชมทั้งหลายเข้าใจถึงว่าประเทศของเรามีความสวยงาม อบอุ่น มีน้ำใจไมตรี มีรอยยิ้มสยามที่ให้ทุกคนมาสัมผัส เมื่อ 2017 ที่ผมไปแสดงเนี่ยเราไปที่เมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งอยู่ที่โปแลนด์ หลังจากที่ผู้ชมท่านหนึ่งได้ชมรายการแล้วฟังเพลงนี้เขาประทับใจมาก บอกว่าประเทศของคุณเป็นประเทศที่สวยงามและอบอุ่น ถ้าฉันเลือกได้ ฉันอยากจะมาตายที่ประเทศของเธอ อันนี้เป็นความรู้สึกสุดยอดนะครับสำหรับผู้ประพันธ์ ผมรู้สึกว่าดนตรีของเราสามารถไปแตะใจเขาได้ และผมเชื่อว่าการแสดงครั้งนี้ก็คงจะเหมือนกัน เราจะไปแตะใจคนทุกคนที่ได้ฟังให้รู้สึกถึงพลังของ Soft Power ที่เรามีผ่านเสียงดนตรี บทเพลงที่จะแสดงในงานนี้ครับ มีบทสำคัญก็คือสยามโซนาต้าซึ่งมีความยาว 40 นาทีนะครับ ผมมี4ภาคด้วยกัน 4 กระบวน แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดที่ผมแต่งขึ้นชื่อเพลงโนราแฟนตาซี ซึ่งโนราเนี่ยได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อเร็วๆนี้ ท่านใดยังอยู่ที่เมืองไทยนะครับ จะมาชมรอบแรกของเราได้วันอาทิตย์ที่ 21 เวลาบ่าย 4 โมงนะครับ ก็จะได้ฟังแล้วก็รับรูปรสกลิ่นเสียงที่เราจะนำไปเสนอทางยุโรปนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียตามกรุ๊ปของเราเดินทางไปว่าเราไปผจญภัยอะไรบ้าง เราเจออะไรบ้าง แล้วก็feedback ของผู้ชมแต่ละที่เป็นยังไงบ้างที่ติดตามได้เลยนะครับ จะมี live streaming ด้วย